Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
Vinayaṃ so pakāseti, viddhaṃ chetvā tayo, visesanam ñāṇaṃ sampanno, vippasannamanāṃ namāmihaṃ. เสียงบทคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนี ได้ให้เหล่าทหารใช้สวดป้องกันตนยามออกศึกสงคราม ยังคงดังกึกก้องสืบมาจนถึงทุกวันนี้ เพื่อคอยคุ้มครองคุ้มภัยลูกบดินทรเดชาทุกคน เพราะลูกบดินทรเดชาทุกคนคือเลือดเนื้อเชื้อไขของบรรพบุรุษผู้กล้า วีรบุรุษนักรบผู้เกรียงไกร ซึ่งเป็นที่เกรงขามของอริราชศัตรู วีรบุรุษขุนศึกแก้วจักรี สมุหนายกมีเกียรติก้อง แม่ทัพปราบภัยรีทุกขิน ปวงประชาแซ่สองทั่วทั้งสากล ย้อนรอยแห่งวีรกรรมอันหาญกล้าระหว่างสงครามสยามและยวน ที่กินเวลาระหว่างพุทธศักราช 2376 ถึง 2390 อันปรากฏในประวัติศาสตร์ชื่อว่าอานามสยามยุทธ ซึ่งท่านเจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี นับว่ามีบทบาทสำคัญกับการศึกในครั้งนี้
ทหารทุกคน จงสู้เพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ และผืนแผ่นดินไทยนั้น จักดำรงอยู่ตราบสมัยสืบสมัย ด้วยเกียรติศักดิ์ของผู้กล้า จำเอาไว้ ว่าทุกสมรภูมิรบต้องสู้ จงประสานจิตประสานใจ สู้กับศัตรูของแผ่นดินให้สิ้นซาก
การสู้รบเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินกับกองทัพอริราชศัตรู จากการยกทัพเข้าโจมตีทัพเวียดนาม ดาบแลกดาบเลือดแลกเลือด ร่างแลกร่าง ร่วงหล่นทับถมลงบนผืนแผ่นดิน ในที่สุดเจ้าพระยาบดินทร์เดชา สามารถนำทัพเข้าโจมตีทัพเวียดนามแตกพ่ายกลับไป และนำไปสู่การเจรจาเพื่อสงบศึก อานามสยามยุทธ คือหนึ่งในวีรกรรมอันหาญกล้าของเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนี วีรบุรุษผู้กล้า ผู้ปราบอริราชศัตรูผู้รุกราน ทวงคืนความเป็นไทยให้ผืนแผ่นดินคงอยู่จนตราบทุกวันนี้
ดวงดาวสกาว หักสุชน สิลังไหล อาบร่าง นักรบไทย ในพนา แสนอาดูร เจ็บช้ำ ระกำจิต ไม่เคยคิด จะสิ้นสูญ ประวัติศาสตร์จะเพิ่มพูน วีรกรรม อัน
เพื่อนแก้วผู้แก้วกล้าทอดกายาณแดนไกล ต้องเหน็บหนาวราวหรือไทยอย่างโดดเดี่ยวและเดียวดายรอบข้างมีราชเพื่อนนอนกลนเกลื่อนชีวาวายถอดปืนไว้แนบกายที่สาหัสด้วยกันสกอนเพื่อนถูกบุกกระหน่ำอัดริกำทั่วสิงขอน เพราะหวงแหนแดนมารดอนจึงมอบชีพเป็นชาตรี เพื่อนสู้ด้วยมือเปล่าจู่โจมเขาลุกราวี กระสุนหมดแต่ยังมีสติ มันใน ยอมให้ธงชาติใดจะอยู่สวัยบนทัพป่าแม้ร่างจะแหลกลานแต่ไตรรงค์คงยังอยู่ ขอเชิญเพื่อนร่วมตายด้วยอาลัยสุดจะฝืนหากจำต้องกำกลืนเพื่อนาทีอันจีรัง
เนี่ยโรงเรียนที่ มีประวัติในมือด้วยนะ
จำไว้ผู้รุกรานจะต่อ
มันมีเรื่องเล่าไง
ต้านสุดกำลัง
มันจะเป็นเรื่องแบบว่า
หากชีพเราคงยัง
ไม่ได้ไปดู ของอย่างเดียวมันมีเบื้องหลัง
ขอแลกชีพกับไทยดี
ของการสร้าง
หยาดเลือดทุกหยาดหยดที่หลั่งรถปัดทพีจะชดใช้ในครานี้คนต้องประลานและที่จากไปทหารสู้กับทรชนผู้คิดตนอธิปไตย ไล่ออกนอกแดนไทยเพื่อวิญญาณทหาร เรา
แสงมันฟุ้งอ่ะ ไม่รู้ทำไม
ยังที่หนาว หลับเธอ อย่า เศร้า จะปกป้อง
เนี่ยคุณหญิงแกเป็นคนทำ
ดวงดาวอันเรืองจรัสที่เคยส่องแสงอันสว่างไสว เมื่อถึงกาลเวลาแสงที่เคยเจิดจ้าก็เริ่มดับมืดลง ตามสัจธรรมที่มนุษย์ทุกคนต้องเจอ และ ในพุทธศักราช 2392 ได้เกิดโรคอหิวาตกโรคระบาดหนักในกรุงเทพมหานคร จึงทำให้ท่านเจ้าพระยาบดินทร์เดชาได้ป่วยด้วยโรคปัจจุบันหรือโรคอหิวาตกโรคที่ระบาดในขณะนั้น แจ้งความให้ทราบโดยทั่วกัน ท่านเจ้าพระยาบดินทร์เดชา อัครมหาเสนาบดี สมุหนายก ได้ถึงแก่อสัญกรรมอย่างสงบด้วยโรคปัจจุบัน ในวันอาทิตย์ที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2392 รวมสิริอายุ 72 ปี พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระราชทานเพลิงศพที่วัดสะเกศในเดือน 6 ปีพุทธศักราช 2393
ยายจ๋า ท่านเจ้าคุณผู้ใหญ่จากเราไปแล้วจริงๆเหรอคะยาย ท่านจากเราไปแล้วช้อยเอ้ย แต่เจ้าอย่าเสียใจไปเลยนะ เจ้ายังจำปณิธานของท่านที่เคยให้ไว้กับพวกเราหรือไม่ หลานจำได้ขึ้นใจเลยจ้ะยาย
ข้าอยากให้โลกนี้มีโรงเรียนสอนคน ยิ่งกว่ามีสงคราม หรือก่อกรรม ข้าอยากให้มีโรงเรียนเอาไว้ดัดความชั่วของมนุษย์ อยากให้มนุษย์มีโรงเรียนสอนคนให้มากๆสอนคนแต่เล็กๆให้รู้จักมนุษยธรรม ความเป็นมนุษย์เหมือนกัน เมื่อรู้แล้ว เรียนแล้วจะได้ประจักษ์ชัดว่า สงครามการฆ่าฟันกันเองนั้น มันบาป มันโง่ แต่ความเป็นเพื่อนรู้อกเห็นใจกัน รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานั้น เป็นมูลเหตุแห่งสัจธรรม ที่เราจะอยู่ร่วมโลกร่วมแผ่นดิน ด้วยความสันติสุข
ในเมื่อเจ้าจำได้ในปณิธานและศรัทธาอันแรงกล้าของท่านเจ้าพระยาแล้ว เจ้าทุกคนคือลูกบดินทร์เป็นดังลูกหลานและสายเลือดของท่านเจ้าพระยาบดินทร์เดชา เจ้าจงตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เรียนให้รู้ให้แตกฉาน เจ้าจะได้รู้ในสิ่งที่ผิดสิ่งที่ชอบ เติบโตขึ้นไปจะได้เป็นคนดีของครอบครัวและประเทศชาติ แล้วจงนำความรู้ความสามารถมาพัฒนาบ้านเมืองของเรา เช่นท่านเจ้าพระยาบดินทร์เดชา ที่ได้ทำคุณประโยชน์ไว้กับบ้านเมืองของเราอย่างมากมาย จ้ายาย
ทุกชีวิตจิตวิญญาณที่ต้องสูญเสียไปในสงคราม มิใช่วิถีแห่งสันติ เจ้าพระยาอยากให้คนรู้จักการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข พึ่งพาอาศัยกัน เข้าอกเข้าใจกัน มีเหตุมีผล มีความรักซึ่งกันและกัน จึงเป็นปฐมบทในการปฏิสังขรณ์วัด ให้เป็นสถานที่สอนคนได้เป็นอย่างดี แม้ว่าท่านเจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี ได้ถึงแก่อสัญกรรมอย่างสงบบนผืนแผ่นดินแห่งความเป็นไทย แต่ปณิธานอันมุ่งมั่นศรัทธาในการสร้างคนดีมีคุณธรรม เพื่อความสันติสุขของแผ่นดินสืบไปนั้น ก็ได้รับการสืบสานปณิธานโดยทายาทของท่านเจ้าพระยา ได้มอบที่ดินเพื่อตั้งเป็นสถานศึกษา จึงเป็นที่มาของการก่อกำเนิด โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี ลูกบดินทร์เดชาทุกคน คือเลือดเนื้อเชื้อไข ของบรรพบุรุษผู้กล้า ผู้เสียสละชีพเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ ดำรงไว้ซึ่งคุณธรรมและศักดิ์ศรีอันยิ่งใหญ่ ทำให้เราทุกคนมีเลือดที่เข้ม ด้วยความดีงาม เข้ม ด้วยความกตัญญูตา และเข้ม ด้วยความรับผิดชอบที่ดีต่อสังคมไทย
จากวันเวลาสู่วันเวลา พัฒนาการในการศึกษาก้าวหน้าก้าวไกล แม้ชีวิตหนึ่งได้ดับสูญ แต่คุณค่าหนึ่งกลับจรัสเรืองโรจน์ฟ้า ปีพุทธศักราช 2534 กรมสามัญศึกษา ได้พิจารณาดำเนินการรับที่ดินของคุณย่าพัฒน์กังสานนท์เอาไว้ จัดตั้งโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษา และในปีการศึกษา 2535 กรมสามัญศึกษาได้มอบหมายให้โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี เป็นผู้ประสานงานในการ
จัดตั้งโรงเรียน1ใน9โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยใช้ที่ดินของคุณย่าพัฒน์กังสานนท์ในซอยลาดพร้าว 69 จำนวน 5 ไร่ ซึ่งท่านได้บริจาคไว้เพื่อให้เป็นสถานศึกษาและก่อตั้งโรงเรียนขึ้น เมื่อแรกก่อตั้งโรงเรียนแห่งใหม่นี้มีชื่อว่า โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี 3
เกิดในยุค เกิดในยุคที่ตอนนี้คือ
ความจรัสเรืองด้วยแสงทองแห่งพระบารมีบังเกิดขึ้น เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2535 กระทรวงศึกษาธิการ ได้ประกาศตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้ชื่อว่า นวมินทราชินูทิศ ซึ่งมีความหมายว่า โรงเรียนที่สร้างถวายแด่พระราชินีแห่งพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่ 9 โรงเรียนมัธยมสาขาแห่งที่ 3 ของโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี จึงมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า นวมินทราชินูทิศ บดินทร์เดชา นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้มงกุฎขัตติยราชนารีเป็นตราประจำสถานศึกษา มงกุฎขัตติยราชนารี คือพระมหาพิชัยมงกุฎประดับพระนามาภิไธยย่อสก ถือเป็นพระราชสัญลักษณ์ประจำพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชา ได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้นำมงกุฎขัตติยราชนารีมาใช้เป็นเครื่องหมายประจำโรงเรียนอันทรงเกียรติสมศักดิ์ศรีสมความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่ ของชาวนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชาทุกคน
หากเปรียบเทียบกับชีวิตมนุษย์ นวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชา ก็เปรียบเสมือนผู้ที่เกิดมาสมบูรณ์พร้อมด้วยชาติตระกูล รูปสมบัติและคุณสมบัติที่ดีงาม เรามีชาติตระกูลที่สูงส่ง เพราะเราเป็น นวมินทราชินูทิศ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และเราเป็นบดินทร์เดชา ซึ่งเป็นนามของท่านเจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี วีรบุรุษนักรบผู้เกรียงไกรเป็นที่เกรงขามของอริราชศัตรู ผู้เคยตั้งปณิธานว่า เสร็จศึกแล้ว เราจะสร้างคน ให้มีโรงเรียนสอนคนให้มากๆ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชา ได้รับความช่วยเหลืออุปการะตลอดมา ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่และงดงามของปูชนียบุคคล ที่ชาวนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชานับถือ นับตั้งแต่ คุณย่าพัดกังสานนท์ ที่ได้บริจาคที่ดินให้เป็นประโยชน์ทางการศึกษา
ที่นี่เป็นคุณย่าพัดแต่ที่คนนี้ก็เป็นคุณย่า
คุณหญิงลัคนาแสงสนิท ที่เป็นผู้ดำเนินการก่อตั้งและฟูมฟักโรงเรียนแห่งนี้จนเติบโต ท่านพยายามปลูกฝังเน้นย้ำความเป็นบดินทร์เดชา เพื่อให้เราเกิดความภาคภูมิใจและไม่ลืมถิ่นกำเนิด ตลอดจนทายาทสกุลสิงหเสนี ผู้ให้การสนับสนุนโรงเรียนมาโดยตลอด จวบจนถึงปัจจุบัน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ ดร.มิตรชัย สมสำราญกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน